เคนทาโร่ปรากฏตัวครั้งแรกหลังข่าวฉาวรักซ้อน ซากางุจิ เคนทาโร่ พระเอกหนุ่มขวัญใจแฟนๆชาวญี่ปุ่น ปรากฏตัวครั้งแรกค่ะ หลังเผชิญกระแสข่าวฉาว ด้วยการเดินพรมแดงเปิดงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติปูซาน ครั้งที่ สามสิบ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา หลังจากก่อนหน้านี้มีรายงานว่าเขาได้ยกเลิกการเข้าร่วมงาน การปรากฏตัวครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางกระแสข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์กับช่างทำผม และช่างแต่งหน้ารุ่นพี่ รวมถึงข้อกล่าวหาว่าเขามีความสัมพันธ์ซ้อนกับนางเอกสาวนากาโนะเมอิ จนกลายเป็นประเด็นร้อนในสังคมญี่ปุ่นค่ะ แม้เจ้าตัวจะดูผอมลงเล็กน้อยจากช่วงก่อนเกิดดราม่า แต่บนพรมแดงเคนทาโร่ยังคงส่งรอยยิ้มอ่อนโยน แจก fan service เต็มที่ทั้งโบกมือค่ะ แล้วก็ทำนิ้วหัวใจ แล้วก็โชว์รอยยิ้มสดใสอันเป็นเอกลักษณ์ สร้างความประทับใจให้แฟนๆได้อีกครั้ง ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN